พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสานภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตรกลุ่มเด็กนักเรียนขี่รถยนต์ปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสและความเคลื่อนไหวข่าว ปรากฏข้อความการเมืองกราฟิกก่อสร้างปรากฏข้อความโครงการเกาะติดประเด็นภาพเมฆหมอกที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT กลางข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเรานะคะ ได้ทางช่อง NBT 11 TV อีสานนะคะ กดหมายเลข 11 ค่ะ ก็สามารถพบกับรายการได้นะคะ ในทีวีระบบดิจิทัลนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT 11 TV อีสานค่ะ ติดตาม live streaming นะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆ ได้ที่หน้า Facebook Fanpage เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม 2568 นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมานะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แน่นอนว่าในช่วงของวันตรุษจีนนะคะ หลายคนก็รอคอยนะคะ เพราะว่าเทศกาลนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ แต่ทว่าในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ไทยหรือจีนเท่านั้น แต่นี่ค่ะจะเป็นงานตรุษจีนขอนแก่นสานสัมพันธ์ 3 แผ่นดินค่ะ จะเป็นรายละเอียดอย่างไรนะคะ และจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ ทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะ จากท่านชนรงค์บุริตระกูลค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ และคุณกฤษฎากรอภิชนตระกูลค่ะ รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นมาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะบอกว่าตรุษจีนนะคะใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่ช่วงปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอนแก่นมีอีเวนต์เยอะมากนะคะ และก็กำลังจะมี big event อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือการฉลองเทศกาลตรุษจีนจังหวัดขอนแก่นนะคะ สานสัมพันธ์ 3 แผ่นดินนี่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ท่านประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นได้เล่าให้ฟังก่อนนะคะ
ครับ
ว่าที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ฮะ
ทางหอการค้าเรามีที่มายังไงบ้างคะ
ครับ ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ส่งความสุขรับปีใหม่ 2568 แล้วก็ขอนแก่นเองก็มีงานขอนแก่นมาราธอน
อืม
ก็เมื่อวานจบไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็สิ่งที่เราจะรอกันต่อก็คือเทศกาลตรุษจีน
ค่ะ
แล้วก็ภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับความสนใจมาก ในโอกาสที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยอยู่ศูนย์กลาง แล้วก็คิดว่าเราน่าจะมีกิจกรรมใหญ่ๆเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วย แล้วก็เรามีสถานกงสุลของจีนนะครับ ของเวียดนามอยู่ที่นี่ ทั้งสองชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันสายเลือดมังกรเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะเฉลิมฉลองด้วยกันก็มาจัดงานใหญ่ๆสักทีหนึ่งแลกเปลี่ยนกันเชื่อมความสัมพันธ์ก็เป็นที่มาที่เราคิดกันว่าจัดเทศกาลตรุษจีนรวมความร่วมมือแล้วก็ใส่กิจกรรมประเภทต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ภาคอีสานของเราจังหวัดขอนแก่นของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม
ก็คงจะมีความสัมพันธ์มากขึ้นครับทั้งวัฒนธรรมเศรษฐกิจการค้า ก็ เราอยู่ใน GMS นะครับ
ค่ะ
ลุ่มน้ำโขงเราอยู่ในล้านช้างแม่โขงเราอยู่กับอาเซียนอันนี้ก็จะเป็นก้าวที่สำคัญที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น ฮะ
สามแผ่นดินที่ว่าก็คือไทยจีนเวียดนามนั่นเองนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งขอนแก่นแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนนะคะหรือว่าคนไทยเชื้อสายเวียดนามเนี่ยก็อยู่เคียงคู่กันมาโดยตลอดโดยเฉพาะกลุ่มของผู้ประกอบการ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่เลย
เนาะพ่อค้าแม่ค้านี่ส่วนมากก็มีแต่ที่เราชอบพูดติดปากก็คือคนจีนคนเวียดนามเราก็จะเห็นอย่างนี้ตลอด
ถูก
นะคะ
อือฮึ
ดังนั้นในงานนี้นะคะก็ถือว่ายกเอาเทศกาลตรุษจีนมาเป็นเหมือนสื่อกลางในการที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทั้งหมดให้มากขึ้น
มากขึ้นใช่เราใกล้ชิดกันนับญาติกันได้
นับญาติกันได้นะคะ
ฮะ ใช่ใช่
ทั้งสองท่านก็มีเชื้อสายจีนอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ
ถึงแม้ว่าหน้าตาหนูดีอาจจะไม่ค่อยจีนเท่าไหร่ก็มีเสี้ยวนิดนึงอยู่นะคะ
นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวงานนี้จะต้องได้ไปร่วมอย่างแน่นอนนะคะ
แน่นอนของอะไรเยอะ
เห็น ท่านประธานหอการค้าบอกว่างานนี้จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะก็คือ3วันนะคะของการจัดงานนะคะโอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
รวมไปถึงท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านเองก็มีโอกาสที่ประชาสัมพันธ์งานนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผม
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะวัตถุประสงค์นอกเหนือจากการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง3ประเทศแล้วนะคะเรามีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ครับวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะครับก็คือการเพิ่มอีเวนต์ให้กับเมืองขอนแก่นครับ
อืม
การเพิ่มงานรื่นเริงให้กับ เมืองเนี่ยก็เป็นการทำให้เมืองเนี่ยมีความน่าอยู่มากขึ้น
ค่ะ
พร้อมกับดึงดูดความ สนใจของผู้คนให้มาจับจ่ายใช้สอยมาท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วยครับ
อ
แล้วพวกเราหืวังว่าการจัดงานครั้งนี้นอกจากจะเพิ่มอีเวนต์ให้กับเมืองแล้วยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ของชาวจังหวัดขอนแก่นของเราได้มีเวทีในการทำงานร่วมกัน
ม
รวมทั้งกับทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็เพิ่มความสมัครสมานสามัคคี ในชาวจังหวัดขอนแก่นของเราทั้งในระดับ
ค่ะ
รุ่นสู่รุ่นนะครับแล้วก็ในระดับของภาครัฐและภาคเอกชน
อืม ค่ะ
รวมไปถึง ในเชื้อสายต่างๆที่ทั้งชาวไทยชาวจีนชาวเวียดนามที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นของเราอีกด้วยครับ
เป็นการเพิ่มกิจกรรมให้เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะมีโอกาสเคยได้ไปฟังเฮียบาสนะคะขออนุญาตเรียกเฮียบาสแล้วกันนะคะ
ครับผม
ว่าจริงๆเหมือนอยากยกไชน่าทาวน์อยากยกเยาวราชมาอยู่ขอนแก่น
อืม อืม
3 วันนี้เราก็จะจัดรูปแบบแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ รูปแบบการจัดงานจะเป็นยังไงคะ
ครับรูปแบบการจัดงานของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกสำหรับ ทีมจัดงานของเราในครั้งนี้นะครับเราจะจัดอยู่บนเกาะของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยเป็นศูนย์กลางความเคารพนับถือของทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามรวมถึง
อืม ค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและภาคอีสานด้วยนะครับ ทาง บนเกาะศาลเจ้า พ่อหลักเมืองเนี่ยนะครับเราก็จะมีแบ่งออกเป็น2โซนด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม
โซนแรกก็จะเป็นโซนอาหาร
นี
นะครับ
่
รวมทั้งการแสดงอยู่ที่ตรงนั้นเลยนะครับก็จะมีการ
ค่ะ
ออกบูธของอาหารนานาชาติแล้วก็อาหารที่
อืม
คัดสรรมาอย่างดีครับ
ค่ะ
แล้วอีกโซนหนึ่งก็จะเป็น โซนของพาวิเลียนที่ โชว์กิจกรรมต่างๆนะครับจะมีทั้ง การ เวิร์กช็อปพู่กันจีนนะครับ
อืม
ตัดกระดาษทำ paint หน้ากากแล้วก็มี
ค่ะ
น้องๆจาก ศิลปกรรมจากคณะสถาปัตย์มาช่วยทำให้งานในวันนั้นมีสีสันมากขึ้นนะครับรวมทั้งเราได้รับการร่วมมือจากทาง CEA ก็คือ ศูนย์ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ
มาร่วมออกบูธเพื่อจะโชว์ความสัมพันธ์ของชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามที่มาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นของเราตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันครับ
อืม ค่ะ โอ้โห ก็คือจะไปจัดเขาเรียกว่า ใจกลางเมืองเลยแหละตรงนั้นนะคะก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนะคะแล้วก็รวมไปถึงเป็นจุดศูนย์กลางของความเชื่อความศรัทธาและความสามัคคีของพี่น้องชาวขอนแก่นอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ก็เลยเลือกที่จะจัดตรงนี้นะคะแล้วก็โอ้โห จากที่ดูแปลนภาพการจัดงานสวยงามมากเลยจะมี2โซนใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
ครับ
ไฮไลท์สำคัญในงานเวลาเราพูดถึงตรุษจีนก็ต้องนึกถึงของกินเพราะฉะนั้นงานนี้บูธอาหารนานาชาตินะคะยิ่งใหญ่แน่นอนอิ่มแน่ๆไม่ต้องห่วงไปอยู่ในงานนี้อิ่มแน่นอนนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ยังอิ่มตาอิ่มใจด้วยนะคะกับกิจกรรมหลากหลายรวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกันต่อได้ด้วยทานข้าวเสร็จอะไรเดินเล่นเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งทำเวิร์กช็อปกันต่อได้นะคะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นบอกว่าไฮไลท์แต่ละวันเนี่ยเพราะเราจัดอยู่3วัน3คืนนะคะแต่ละวันค่ะเฮียบาคะเรามีอะไรที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมในงานนี้บ้างคะ
ครับเมื่อสักครู่นี้ผม ตกไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
นอกจาก ชิมช็อปแชะแล้วนะครับเราก็ยังมีสายมูเราก็มานะครับ
ค่ะ นี่
มีเหรียญแก้ชงแล้วก็มี
ค่ะ
ทาง สินแสมาดูดวงจีนนะครับสินแสชื่อดังนะครับ
อืม ค่ะ
มาให้พี่น้องที่มีความเชื่อในเรื่องสายมูเนี่ยได้มาดูดวงแล้วก็มาแก้ชงกัน
อื
ในวันนั้นด้วย
ม
แล้ว สำหรับไฮไลท์การแสดงของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 วันแรกเนี่ยเราก็จะมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนหัวเขียววิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ไฮไลท์เด็ดๆเลยนะครับต้องมาดูให้ได้เลยก็คือ เรามีหมอลำนะครับ
อืม
แต่เป็นภาษาจีน
หือ
นะครับ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ หมอลำภาษาจีนครับ
เดี๋ยวนะการแสดงหมอลำภาษาจีนเหรอคะ
ครับ ใช่ครับหมอ
โอ้โฮ
น้องน้องจะโชว์หมอลำเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมีการประกวด
โอ้โฮ
cover dance ในธีมของ Chinese New Year นะครับ
อา
แล้วก็ส่วนวันที่ 25 ซึ่งเป็นพิธีเปิดนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงของสิงโตมังกร แล้วก็กองไฮเทคนะครับ
อืม
จากสมาคม เชิดสิง สมาคมดนตรีจีน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ สมาคม กีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนะครับ
อา ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เรายังมีการ ให้มอบรางวัล แล้วก็โชว์ผลงานที่ก่อนหน้านี้เรามีการประกวดคลิปโปรโมท จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ
อ๋อ
โดยมีการโปรโมทเป็น ทำคลิปภาษาจีน
ค่ะ
ขึ้นมาโปรโมทจังหวัดขอนแก่นในธีมของขงจิ้งใจหนา
ขงจิ้งใจหน่า
ก็คือ ขอนแก่นอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าท่านประธานชาญณรงค์คิดว่าขอนแก่นเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักของชาวจีนมากืนัก
อ มขงจิ้งใจหน่า
แล้ว ท่านจึงมีโครงการ การประกวดคลิปวิดีโอให้กับนักศึกษาในมหาลัยแล้วก็ผู้สนใจนะครับ แล้ววันนั้นน่ะเราจะเอาผลงานที่ได้รางวัลที่ 1 มาเปิดโชว์ในวันนั้นพร้อมกับมอบรางวัลด้วยนะครับ
ค่ะ อื
แล้วนอกจากนี้นะครับ
ม
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นของเราหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเมืองขอนแก่นของเราเนี่ยเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับ เมืองมณฑลฝูเจี้ยน
ค่ะ
ของประเทศจีน แล้วก็เมืองหนานหนิง
อืม
ของประเทศจีนนะครับ ส่วนประเทศเวียดนามเนี่ยเราก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องของเมืองดานังหลงเหยนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยเราก็เพื่อสานสัมพันธ์ในระดับ ประชาชนให้ทุกคนตระหนักรู้ถึงความสัมพันธ์ เมืองพี่เมืองน้องนะครับ เราก็จะได้รับเกียรติมีวิดีโอ ถ่าย อวยพรวัน ตรุษจีน
อื
จากพ่อเมืองของเมืองพี่เมืองน้องของเราทั้ง4เมืองนะครับ
ม ค่ะ
ในวันนั้นด้วยครับ แล้วสำหรับไฮไลท์ของวันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับเรามีการแสดงเมโลเดียนของนักเรียนโรงเรียนสาธิตนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะครับน้องๆอายุ 5-6 ขวบเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แต่แสดงดนตรีได้ ไพเราะแล้วก็มืออาชีพมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแสดง รำวัฒนธรรมของ เวียดนามนะครับเป็นการแสดงของน้องๆโรงเรียนแก่นนคร
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเดินแฟชั่นโชว์ของสมาคม สตรีนักธุรกิจ ซอนต้า โรตารี่แล้วก็ สตรีอาเซียนแล้วก็สมาคมแม่ดีเด่น
ค่ะ
แล้วก็ 24 องค์กรจีนส่งตัวแทนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นยัง นับว่าความร่วมมือของทั้งจังหวัดมาอยู่ที่วันนั้นเลยครับ
อืมเนี่ยนะคะทั้ง3วันนะคะ24 25 26มกราคมนี้นะคะ
ครับผม
จัดเต็มทั้ง3วันอย่างแน่นอนนะคะโอ้โหเอาตั้งแต่วันแรกก็ว้าวแล้วนะคะการแสดงหมอลำแบบภาษาจีนค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ น่าจะเป็นที่แรกและที่เดียวด้วยนะเนี่ยที่จะได้มีการแสดงหมอลำภาษาจีน
ใช่ครับ ครับ
อืม
นะคะต้องไปดูนะคะเพราะถือว่าเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเรียกได้ว่าไม่คิดว่ามันจะสามารถมาอยู่ด้วยกันได้แต่เชื่อว่าจะต้องสนุกสนานแล้วก็แปลกตาอย่างแน่นอนนะคะรวมไปถึงในแต่ละวันนะคะก็มีกิจกรรมที่แน่นอนว่าอลังการทั้งแบบตระการตาตระการใจแน่ๆนะคะเพราะว่า ในช่วงพิธีเปิดก็จะมีเรื่องของการแสดงสิงโตมังกรนะคะต่างๆเหล่านี้แล้วก็กองไฮเทคด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบก็ไปรับชมกันได้นะคะดังนั้นแล้วนะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้เพียงแค่ชาวไทยเชื้อสายจีนหรือเวียดนามเท่านั้นทุกคนเลยนะคะสามารถไปร่วมได้นะคะไปร่วมได้เลยนะคะเพราะว่างานนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจของบ้านเราด้วย
อืมอืม ใช่ ใช่
นะคะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะท่านประธานหอการค้าคะท่านมองถึงเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจหรือว่ากระจายรายได้ในมุมของทางหอการค้าจังหวัดขอนแก่นเรามองมุมนี้ยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็ในภาคอีสานของเรานะครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า เราอยากให้มีการท่องเที่ยวมากขึ้นอันนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กระจายรายได้ให้กับภาคส่วนต่างๆคนมาอีสานไม่เที่ยวแต่ในเมืองแน่นอนยังไงก็ต้องแวะเที่ยวที่ต่างๆชนบทร้านอาหารที่ซื้อของฝากที่ระลึกต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อีสานไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอันนี้ก็คือที่พูดถึงโครงการเมื่อกี้เคยไปคุยกับท่านกงสุลจีนหรือหลายๆบริษัทบอกว่า
อืม ค่ะ
คนจีนไม่มาเที่ยวภาคอีสานบ้างเหรอไม่มาขอนแก่นเหรอ
อืม
เขาถามว่า ขอนแก่นอยู่ไหนก็ไม่รู้จักแล้วมันจะมาเที่ยวได้ยังไงอันนี้ก็คือการบ้านข้อหนึ่งที่เราคิดว่ามีเทศกาลแบบนี้ต้องพยายามทำสื่อแล้วก็ถ่ายทอดออกไปเราก็เลยจัดประกวดคลิปนะครับก็คิดว่าน่าจะได้คลิปที่ประกวดก็ยังเปิดรับได้อยู่นะครับก็ช่วยบอกว่าขอนแก่นอยู่ไหนมีอะไรดีมีอะไรน่ากินมีอะไรน่าเที่ยว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
ก็มีเงื่อนไขแค่ว่าพูดเป็นภาษาจีนทับเสียงลงไปด้วย
อืม
ถ้าใครอยากทำแล้วไม่มีคนพูดเดี๋ยวผมติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือหาเพื่อนๆชาวจีนเนี่ยลงเสียงให้
อา
แล้วก็ไปเล่า แล้วก็คลิปทั้งหมดที่ได้รางวัลจากเราก็เดี๋ยวมาช่วยกันเผยแพร่และส่วนหนึ่งท่านกงสุลจีนกงสุลใหญ่จีนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเผยแพร่ในช่องทางที่เป็นทางการของสถานกงสุลด้วย
ค่ะ อืม
เขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นที่ที่ปลอดภัยนะมีเพื่อนคนจีนอยู่นะมีสถานกงสุลดูแลนะ
ค่ะ
ก็อันนี้คือสิ่งที่พยายาม มันต้องมีสินักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะเขาไปทุกภาคทั่วประเทศแล้วนะครับไปกรุงเทพไปภาคใต้ภาคเหนือเยอะไปหมดเลยแต่ทำไมภาคอีสานเรา
ค่ะ อืม
ยังน้อย
น้อยมากค่ะ
แล้วก็เราเป็นการเตรียมความพร้อมด้วยเพราะว่าอีกไม่เกิน7ปี อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยก็จะเชื่อมปื๊ด
อืม
กทมไปโคราชแล้วโคราชเดี๋ยวไปหนองคายจีนเขาทำมารอที่เวียงจันทน์นานแล้วนะครับก็คิดว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมการล่วงหน้าพวกเราก็ต้องพร้อมกันตื่นตัวขึ้นเขาก็ต้องรู้จักเรามากขึ้น
อืม
อันนี้ก็เรื่องประกวดคลิปนะครับท่านกงสุลจีนบอกฝากบอกมากับทุกๆท่านนะครับบอกว่าเตรียมตัวไว้เลย ก็การเชื่อมโยงมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ที่ผมขอคืนไปก็บอกว่าไม่ต้องรอรถไฟได้ไหม
ค่ะ
ขอสายการบินตรง
<chuckles>
direct flight คนไทยไปเที่ยวจีนคนจีนมาเที่ยวไทยได้เร็วๆได้ไหมเพราะตอนนี้สนามบินที่ขอนแก่นก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นสนามบินนานาชาติ
ใช่ให้ไปนู่นเลย ค่ะ
ก็พร้อมมากนะครับแต่ปริมาณการเดินทาง มันน้อย
อืม
คือยังไงก็น้อยเพราะมันไม่มีมาก่อน นะครับอันนี้ก็เชิญท่านบอกว่าเราจัดงานอย่างนี้ก็ช่วยเชิญตัวแทนสายการบินมาดูมาสำรวจ
อืม
แล้วก็ภาคอีสานพอลงที่ขอนแก่นโคราชอุดรเดี๋ยวมันเชื่อมโยงกันไปหมด
เดี๋ยวก็จะได้ไปเที่ยวที่อื่นๆด้วยอืม
2569พืชสวนโลกที่อุดร2572พืชสวนโลกที่โคราช
ค่ะ
อำเภอคงค่อนมาทางขอนแก่นเพราะฉะนั้นในความเป็นอีสานหรือ NEC เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้เราช่วยโปรโมทแล้วก็เชื่อมโยงกันไปให้ทั่วถึงผมว่าเราจะสร้างผลทวีคูณได้ครับ
อืม และเนี่ยแหละค่ะก็จะได้เป็นการเขาเรียกว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเห็นว่าในปีนี้นะคะก็จะเป็นวาระครบ
ครับ
50 ปีสานสัมพันธ์ไทยจีนด้วยนะคะ
ใช่
ทางหอการค้าจังหวัดขอนแก่นเองก็มีวาระโอกาสดีๆเหมือนกันที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะต้องเป็นอันนี้จะเป็นกิจกรรมแรกของปีเลยนะครับรับตั้งแต่ตรุษจีนระหว่างทางก็จะมีเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
อยากจะเสริมในช่วงเทศกาลนี้นิดนึง
ค่ะ
เรา ต้องเป็นเมืองศูนย์กลางในการบริการด้านธุรกิจด้านเศรษฐกิจเชิญนักลงทุนเชิญนักการค้านะครับ เราจัดงาน Business Matching ระหว่าง3 แผ่นดินเนี่ยครับ
อืม
คนไทยคนจีนคนเวียดนามแล้วก็มา พบปะแล้วเดี๋ยวเราบรีฟให้เชิญคนมาบรรยายแล้วก็บอกว่าขอนแก่นน่าลงทุนยังไงสิ่งอำนวยความสะดวกคืออะไรหอการค้าภาคเอกชนช่วยอะไรได้ก็วันที่
ค่ะ
24 มกราคมใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับทำธุรกิจก็อันนั้นลงทะเบียนอีกต่างหากก็เป็นงาน
อืม
Business Matching ได้รับการสนับสนุนจากทีเซ็ปด้วยนะครับก็น่าจะมีบรรยากาศอย่างนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดตัวชมรมนักธุรกิจขอนแก่นและนักธุรกิจชาวจีนในขอนแก่น ด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทำงานกัน
อืม
คืบหน้าไปด้วยกันมากขึ้น
ค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ ฉลองครบ 50 ปีของการ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะครับก็คิดว่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆของทั้งภาครัฐ ทั้งประเทศนะครับต้องเฉลิมฉลองด้วยกันภาคอีสานก็ต้องมีจังหวัดขอนแก่นก็ต้องมีภาคเอกชนเราก็ต้องมี
ค่ะ
ภาคการศึกษาก็คงจะติดตามข่าวหรือถ้าไม่อยากจะรอข่าวว่าคนอื่นจะจัดเมื่อไหร่ แต่คิดว่าตัวเองก็อยากจะมีไอเดียจะจัดเดี๋ยวจะช่วยจัดจะชวนจัดเหมือนกัน ให้มาสมัครสมาชิกหอการค้า
อ
ขอนแก่นื
มค่ะ
นะ แล้วก็
ใช่
ชวนเลยครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 41 ของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นปีก่อนเราเพิ่งฉลอง 40 ปีนะครับปีนี้ 41 ก็ต้องมีก้าวใหม่ที่มันจะพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศขึ้นไปอีกเมื่อก่อนภาคอีสานหรือขอนแก่นอาจจะเป็นตัวแทนค้าขายในพื้นที่ในท้องถิ่นหรือว่าส่งออกพืชผลการเกษตรและอนาคตข้างหน้าผมว่าพวกเราต้องมาช่วยกำหนดใหม่ครับว่าเราอยากจะเติบโตในภาคไหน
ค่ะ
คนเก่งๆอยู่บ้านเรามีอะไรบ้างภาคสาขาใหม่ๆเรื่องการแพทย์เรื่องดิจิตอลเรื่องวิทยาการอะไรต่างๆอีกเยอะมากเลยที่เราน่าจะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างของหอการค้านะครับ เดือนกุมภาพันธ์เราจะเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่วาระที่ 21 นะครับก็อยากเชิญชวนด้วยนะครับภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจมาเป็นสมาชิกหอการค้านะครับมาติดตามหรือถ้าพร้อมก็อาสามาเป็นกรรมการก็เชิญสมัครมาเป็นกรรมการด้วยกันแล้วพวกเราก็มาช่วยคิดสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยกันผลักดันโครงการใหม่ๆดีๆอย่างเงี้ยให้มันเกิดประโยชน์กับส่วนรวมของเราครับ
อืมก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดสนใจนะคะถือว่าก็เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะคะถ้าเกิดว่า
ติดต่อ ใช่ใช่
มีนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะก็จะได้รับเรื่องของโอกาสต่างๆมากมายนะคะเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงโอ้โหอย่างที่ท่านประธานบอกเลยว่าต่อจากนี้จะมีทั้งเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเยอะมากๆนะคะรวมไปถึงทิศทางในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็อีกเยอะเลยนะคะก็สามารถมาร่วมตรงนี้ด้วยกันได้นะคะจะได้รู้ก่อนใครนะคะแล้วก็จะได้เตรียมตัวก่อนใครแล้วก็เตรียม
ฮะ ครับ มาช่วยกันทำ คนที่รู้ก่อนคือคนที่มาช่วยคิดทำ
ต้องช่วยคิดทำด้วยนะคะ
<laughs> จะรู้ตั้งแต่มันยังไม่เกิด
ถูกต้องนะ
<laughs> เห็นว่านอกจาก
ใช่
นะฮะ
นี้ก็จะมีอีกหนึ่งโครงการด้วยนะคะที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับผมในวาระ เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบเมื่อปี 2567 นะครับ ประชาชนทุกหมู่เหล่าและภาคเอกชนได้ รวมกันตั้งโครงการสร้างเอกลักษณ์แห่งมังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูของแผ่นดินและสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี ก็หอการค้าไทยเป็นแกนนำนะครับผู้รวบรวมให้ทุกท่านมามีส่วนร่วมด้วยกันลงชื่อสนับสนุนนะครับโครงการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาอันนี้สร้างบนถนนเจริญกรุงถนนสายมังกรสร้างเป็นซุ้มประตูหัวถนนท้ายถนน2แห่งเชิงสะพานดำรงสถิตและบริเวณแยกหมอมี เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆแล้วก็ QR code ให้ลงนามก็เป็นลงนามสนับสนุนนะครับทุกคนจะได้มีส่วนร่วม
ค่ะ
ก็คิดว่าประจวบเหมาะพอดีกับปีนี้เป็นปีที่ครบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนก็คิดว่าทุกๆอย่างน่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ก็ หลายๆอย่างที่ดีๆน่าจะตามมาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะเรามาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นแบบว่าการ สร้างสัมพันธ์ที่ดีเนาะระหว่างไทยจีนเวียดนามนะคะรวมถึงชาติอื่นๆด้วยนะคะในงานนี้นะคะยังไงเดี๋ยวให้เฮียบาสประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชมอีกครั้งหน่อยค่ะ
ทุกชาติ
ครับก็วันที่ 24 25 26 นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก่อนวันตรุษจีนนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับชาวจังหวัดขอนแก่นและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาร่วมฉลองงานเทศกาลตรุษจีน สามแผ่นดินของชาวจังหวัดขอนแก่นเรานะครับที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทั้ง 3 วันนะครับมาพบกับ บูธอาหารมากมายแล้วก็กิจกรรมน่าสนใจแล้วก็ การแสดงหลากหลายนะครับ ในวัน 23 24 24 25 26 มกรานะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของ งานของเราได้ทาง Facebook ตรุษจีนสามแผ่นดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โอเคค่ะก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเพราะจริงๆที่เรามาพูดกันในวันนี้
ครับ
นี่คือเป็นภาพรวมแต่รายละเอียดต่างๆเรื่องกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่หน้า Facebook Fanpage ได้เพราะเยอะมากจริงๆนะคะและนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะกับเทศกาลตรุษจีนขอนแก่นสานสัมพันธ์3แผ่นดินนะคะก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะไปร่วมในงานกันเยอะๆนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเชื้อสายจีนหรือเปล่านะคะไม่เป็นไรเลยนะคะ
ครับ
ลูกอีสานคนลาวบ้านเรานี่แหละค่ะมากันเยอะๆได้เลยนะคะเพราะว่าจะได้มาสัมผัสทั้งประเพณีวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนี่แหละค่ะที่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการร่วมกิจกรรมนี้นะคะเพื่อให้เกิดในปีถัดๆไปนะคะจะได้เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เราจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทั้งคนจีนนะคะแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะได้มาเที่ยวบ้านเราเยอะๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นก็ห้ามพลาดเลยนะคะ 24 25 26 มกราคมนี้นะคะกับเทศกาลตรุษจีนขอนแก่นสานสัมพันธ์3แผ่นดินไปด้วยกันนะคะหนูดีก็จะไปด้วยนะคะจะได้ไปลองเนี่ยอย่างแรกเลยที่ต้องไปดูคือหมอลำภาษาจีนนี่แหละ
นึกว่าหมอดู
อันนั้นก็สายมูเหมือนกันค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสไปหาซินแส
ไปรับเหรียญแก้ชง
ค่ะนี่แหละค่ะไปรับเหรียญแก้ชงได้นะคะถ้าเกิดใครสายมูในงานนี้ก็มีเหมือนกัน
ไปเสริมดวง
ไปเสริมดวงกันได้นะคะเพราะฉะนั้น 24 25 26 มกราคมค่ะคุณผู้ชมไปเจอกันได้นะคะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยนะคะวันนี้หนูดีพร้อมกับทั้งสองท่านนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ